วันนี้ก็ได้พ่นสีแล้วนะ ที่ จังหวัดศรีสะเกษนะ ก็ไล่พ่นสีแล้ววันนี้งานเข้าสู่วันที่3นะ ลงงานไป3วันแล้วนะรถเดิมเป็นฮีโน่สิงห์ไฮเทคนะ ก็จะเปลี่ยนหัวเครื่องเกียร์เป็น S700 ตามสไตล์ช่างบอยปทุมธานีนะครับวันนี้ก็คันหน้าทั้งเครื่องหน้าทั้งเครื่องหลังใส่เรียบร้อยนะอุปกรณ์อะไรก็ใส่เรียบร้อยมาแล้ว ไล่พ่นสีแล้วนะวันนี้นะที่อำเภอกันทรลักษ์นะ ก็เดี๋ยวจะเป็นเจ้าซีรีส์700เดี๋ยวจะออกมาหล่อสวยเท่จระเข้ฟาดหางแค่ไหนก็เดี๋ยวรอรับชมกันเองนะไปเราไปดูพร้อมกันเลย นี่นะครับ หัวอยู่นั่นนะรออยู่นั่นแล้วเป็นยูโร5นะชุดนี้มาเป็นยูโร5นะครับ นี่ก็เป็นเครื่องของเขานะ เป็น E13C นะ ก็ บอกแล้วช่างบอยต้นตำรับอยู่แล้วนะต้นตำรับอยู่แล้ว ทำกันมันมากับซีรีส์700นี่ตั้งแต่มันเข้ามายุคแรกๆเลยนะผมต้องบอกไว้อย่างนี้นะ ยุคแรกๆที่เขานำเข้ามานะผมก็ได้เริ่มประกอบมาแล้วนะ ตอนนั้นเป็นเครื่อง P11 มาเยอะนะ เป็นยุคแรกๆตั้งแต่ยูโร1ยูโร2นู่นนะ ผมก็ได้ประกอบมาแล้วนะ ผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะ เพราะว่าผมการันตีผลงานผมได้เลยนะครับแล้วไวแน่นอนได้ใช้รถไวแน่นอน นี่นะจัดทรงให้สวยๆนะ ก็แล้วก็งานถ่างคัสซีก็ผมก็เป็น เขาเรียกอะไรเจ้าแรกๆเลยนะเจ้าแรกๆเลยผมกล้าพูดอย่างนี้เลยนะการถ่างคัสซีนะใส่ซีรีส์700นะ ไม่มีมาพอกหัวนะไม่มีมาพับเหล็กพอกข้างๆแล้วก็ไปเว้าคัสซีอะไรไม่รู้นะมั่วซั่วตัวเหลงแบบนั้นผมไม่ได้ทำนะ ตัวนี้ก็380แรงนี่นะเครื่องสวยๆแบบนี้เลยผมก็ไปดูให้ลูกค้ามานะแนะนำให้ลูกค้าไปดูมานี่นะ เผื่อเป็นแนวทางนะ ใคร ดูไม่เป็น ให้ผมหาให้ดูให้ก็จัดการให้ได้นะ อันนี้ก็เดี๋ยวเปลี่ยนถ่ายของเหลวทั้งหมดเลย ไส้กรองผมเปลี่ยนไว้รอเรียบร้อยแล้วไส้กรองนะ ก็ไส้กรองน้ำมันเครื่องมันจะมี2ลูกนะตัวนี้เดี๋ยวพาไปดูฝั่งนี้นะ มันจะมีอยู่2ลูก อันนี้นะเป็นไส้กรอง มันจะมีลูกเล็กกับลูกใหญ่อันนี้คือไส้กรองน้ำมันเครื่องนะ แล้วตัวนี้เป็นไส้กรองโซล่านี่ผมเปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว นะ เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วแล้วก็ดู สิ่งสำคัญเลย เปลี่ยนแล้วต้องดูกรองไซทุกครั้งนะกรองไซโซล่านะ กรองดักสิ่งปฏิกูลนะ นี่คือน็อตตัวนี้นะที่มันจะเป็นหัวโหนกๆมานี่ออกมานี่ ไขตัวนี้ออกมา ระวังแหวนมันจะมีแหวนทองแดงอยู่สองฝั่งนี้ระวังมันร่วงก็ดูให้ดีนะ มันร่วงตุ๊บไปก็คือว่าเราต้องดูไว้ว่ามันร่วงอยู่ตรงไหนเนี่ยมันก็หาไม่เจอ ไขออกมาแล้วจะมีกองไซตัวนี้นะ ส่วนใหญ่ตัวนี้นะรถวิ่งไม่ออกก็จะดูตัวนี้กันนะครับ นะ แล้วก็นี่คือไส้กรอง ของเก่าที่มาจากญี่ปุ่นดูเลย นี่เปลี่ยนออกไปแล้วโอ้โหดูยับเลยอันนี้ มันจะมีทั้งหมด3ลูกนะ น้ำมันเครื่องถ่ายใหม่นี่เห็นไหม น้ำหม้อน้ำนะ น้ำหม้อน้ำ <coughs> ก็ใช้เป็นตัวนี้เลยนะ เดี๋ยว แล้วก็อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรก็อะไรก็รออยู่นี่ละ <coughs> วันนี้ก็ได้พ่นสีแล้วล่ะนะทรงสวยๆนะครับ รถเดิมเป็นฮีโน่สิงห์ไฮเทคนะคันนี้นะฮะ ช่างบอยเดลมิดให้เป็นซีรีส์700สวยๆนะ งานออกมาเรียบร้อยแน่นอนนะดูทุกจุด <coughs> พวกเหล็กอะไรที่เชื่อมออกมาผมเลาะทิ้งหมดเลยนะ แล้วก็ใส่เป็นซีรีส์700ครบเซต จุดยึดต่างๆนะ ดูได้เลยนะ ก็ผมบอกแล้วนะผมประกอบรถ ซีรีส์700มาเนี่ยตั้งแต่ยุคแรกๆที่มันเข้ามาตั้งแต่ยูโร1ยูโร1ยูโร2เลยนะ ผมกล้าพูดได้อย่างนั้นเลยนะครับ นะตอนนั้น ยังไม่มีใครรู้หรอกว่าซีรีส์700คืออะไรนะ มาก็ยังเห็นเครื่องก็ยังบอกโอ้โห นะแต่ผมอยู่เชียงกงมาก่อนนะ และงานถังกระซีผมการันตีผลงานได้นะ ภายในพ่นให้เงาๆเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ก็เปลี่ยน หม้อลมเบรกข้างหน้าเป็น2ชั้นด้วยเอาไว้ล็อกล้อหน้าเอานะ เบรกไม่แตกแน่นอน เบรกไม่แตกแน่นอนล็อกล้อหน้าเอา <coughs> หัวก็อยู่นี่นะเป็นยูโร5คนตัวดำหัวสวยๆเลย นะครับ นี่เลย สวยๆอย่างอื่นไม่มีอะไรเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ ก็ เบอร์โทรนะก็เข้าไปดูที่โปรไฟล์ผมได้นะผมทิ้งเบอร์โทรไว้ให้อยู่ที่โปรไฟล์ผมกดเข้าไปดูในโปรไฟล์ผมนะ จะมีเบอร์โทรติดต่อก็รับทำนอกสถานที่ นะบ้านลูกค้าอยู่จังหวัดอะไรอำเภออะไรนะภาคอีสานก็ไปให้สุดดันให้สุดนะ มีกี่จังหวัดมีกี่อำเภอมีกี่ซอยมีกี่หลืบก็เข้าให้หมดนะครับ ช่างบอยบอกแล้วเนี่ยชั่วโมงนี้สุดเบอร์แน่นอน อยากได้รถดีๆสักคันนะ ต้องช่างบอยปทุมธานีเท่านั้นบอกแล้วนะ ผมบอกไว้แล้วนะชั่วโมงนี้ <coughs> มีคนเดียวแน่นอนที่ทำให้ท่านได้นะแล้วก็รถออกมา สวยนะได้ตามสเปคไม่มั่วนิ่มนะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะเจอใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์แชร์ด้วยนะครับผม